สบายดีสบายดีมือนี้ทายอาิตนะิ์เนาะมือนี้ทายอาทิตย์น้อยทีเทสิพาเอฟซีมาบนะเนนาบิ่งเนาะในองค์เรียนนาโบเพชรกิจกรรมนำพานังเรียนอนาไมยอันนี้เน้นทางด้านหลังขององเฮียนเนาะทางด้านหลังทางด้านหลัง เดินกัะนีนังเฮียนเลิกดิ้นออกมากับเฮ็ดกิจกรรมเนาะกิจกรรมอนามัยอนามัยอนามัยโอ้ฝนตกตัวนั้นเป็นตึกโมหนึ่งตัวนี้เป็นตึกมโสมอสองโมสามตัวนี้เป็นตึกโมสี่หลังจากีิพานังเฮียนขึ้นไปสำรวจเนาะท้ายอาทิตย์มีการสำรวจเนาะมีการสำรวจสะพานังเฮียนอนามัย อันนี้แม่นดังเฮียนกำลังเป็นขบวนพดฟื้นกำลังอ่าน้ำไม้ในโคกเพลขูนย์ไพร์ของมันเนาะอ่าน้ำไม้ในโคกเพลฮับพิซอบของไพรของมันเพิ่มดินสมงสุดท้ายเนาะดางเฮียนก็พากันามาำไม้ฮ็ดกิจกรรม ุดอกไม้ดอกโตอ,อาณาไม้ถากันห้าหันก่อนเสี่ยวทุงลงตรงอาาไม้เดิน,งนุงเฮียนอกิจกรรมสโมกิจกรรมพี่น้องมีทุกจุดทุกมุมย่างเป็นขบวนฟดฟื้นอยู่มุมนั้นเนอะอยู่มุมนั้นกับอยู่โซนนั้นกับเป็นฮัฟพิซอฟเพศฮัฟทิซอฟของไฝ่ของมัน ดูเดินพี่เราเดินูเดิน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 ทุงเียนเนาะอ่านามัยอ้อมเดินเป็นท้ายของอาทิตย์เป็นกิจกรรมเป็นกิจกรรมหนึ่งของแต่ละวันและแต่ละอาทิตย์เนาะตองหักษาวความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเนะาะห้องเยนสะอาดนางเยนกระยู่อย่างปลอดภัยพี่น้อง กิจกรรมกิจกรรมนำพาหนักเรียนอนามัยร้อมหูเรียนเนาะอันนี้เป็นโซนอ่างล้างมือเนาะอ่างล้างมือของเด็กๆนักเรียนแต่ละสันต้องมีโซนนี้แม่นคัอวจา์เนาะเพื่อนว่าเพิ่นฮักลูกฮักลูกบ่ให้หนักเรียนเหตุเนาะ ครูอาจารย์ต้องหักลูกตัวเองต้องแพงลูกนักเรียนก็คือลูกเนาะนักเรียนก็คือลูกคนหนึ่งถ้าว่าให้นักเรียนลงมือเองอันนี้เป็นเป็นเขตทับิซสอรของห้องสี่ห้าเนาะของห้องสี่ห้าและก็มีครูอาจารย์ลงมือเองเนาะอาาไมยอาณามัย,าามยตัดหญ้าตัดหญ้าเนาะให้มันมีความสะอาดงามตาขึ้นเป็นอย่างเพื่อนจังลงมือเองเพราะว่า เพิ่นหักลูกเนาะนักเรียก็คือลูกอีกคนในครอบครัวเนาะเพื่อ,อความสะอาดและเพื่อความปลอดภัยของลูกๆของเด็กๆนักเรียนทุกคนเนาะอันนี้อาจารย์ต้องลงมือทำเองเลยที่น้องลงมือทำเองเนาะตัดหญ้าตัดหญ้าอยู่หลังห้องการเพราะว่าหญ้าในมันยาวแล้วก็มันกระสูงเนาะ ต็นตัดเองนะเนาะต็นตัดเองพี่น้องนง่ก็หกสูงควรเนานะนง่งก็หกสูงควรอาจารย์ขมอนเนาะ คนคู่ระจำสั้นลงมาให้เองลงมือทำเองเลยกันว่าเป็นนักลูกเนาะลูกก็คือนักเงี้ยก็คือลูกสองคนถ้ามันเป็นอย่างเกิดอย่างขึ้นมาให้คู่พักพี่ซอเองเนาะนักเงี้ยจะต้องเป็นคนที่ว่านั่งดูอาจารย์ซัดเนาะนั่งดูอาจารย์ซัดยารมันเกิดเนี่ยบุตรคนธเรียนเนาะคือต้องพักพี่ซอเองคือต้องลงมือเองเนาะ พานางเรียนอนามัยพานางเรียนอนามัยทำความสะอาดท้ายอาทิตย์ตรือว่าหลังจากสำรวจห้องลงมาเนะาะก็มานำพานางเรียนอนามัยหักษาวความสะอาดนำเดินหังเรียนเอาให้มันมีความสะอาดทุกวันทุกวันต้องเทศกิจกรรมแนวนี้ทุกวันห้าวหันโบพีโนห้าวหันบเอฟซีอันนี้เป็นนางเรียนมอตนาบูเด้อทุกวันต้อง <c oughs> ทำกิจกรรม เราให้เวลามีมีบรให้เวลารวงไปละละให้มันมีคุณค่าเพื่อนว่าเนาะให้มีคุณค่าอันนี้เป็นการอนามัยเนาะในทุกๆตนอแรงของแต่ละวันบริวารแต่วันพฤหาัสวันศุกร์ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์แต่ละแรงต้องมีการเคลื่อนไหวเหตุกิจกรรมอนามัยให้มันมีความสะอาดเนาะอนามัยให้มีความสะอาด กิจกรรมกิจกรรมของหุรียนนาโบเตละมืออันนี้กเรนยนแต่ละชั้นเนาะพนทับพิซอพนทัพพิซอ,พพซอพพของไฟองมันการอนามัยก็มีผู้อาจารย์เป็นผู้นำพาในการเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆของคาบเรงเนาะของคาบเรงทุกแรงต้องมีการเคลื่อนไหวกิจกรรมแบบนี้เนาะ อยู่มุมนั้นกะเป็นโซนนึงเนาะอยู่นอกหัวเพิ่นกะมีเนาะรักษาความสะอาดอนามัยในขอบเขตรับผิดชอบของของไผของมันของแต่ละสันของแต่ละห้องกะมีครูอาจารย์เป็นผู้นําพาอานามัยเนาะอนามัย กิจกรรมทุกวันต้องมีแนวนี้ทุกมือ้อทุกมือ้อ FC กิจกรรมทุกวันต้องผ่านักเรียนอ่านไม้ทุกคาบทุกทุกแรงของวันจันทร์หาซุปเลยเนาะอันนี้เมนสาวนุ่มเนาะเนื้อเสื้อสีผ้าที่เพื่อนว่าโบนในยักษ์สานุ่มบุกโบนในทุกสานุ่มต้องผ่านผ้า่าสันผ่านผ้าทุกสถานาการณ์สาวนุ่มเนาะโบฮูอิดโบหูเมื่อยเมื่อยเท่าไรยิ่งสู้เมนเอ่อ เฮ็ดกิจกรรมทุกวันบอกว่าเศร้านุ่มแม่ยิงเนาะไอ้น้องแม่ยิงไอ้น้องเศร้านุ่มยาวชนช่วยๆกันเนาะทำกิจกรรมทุกมือทุกมือตอนแรงของเต่ละวันต้องเฮ็ดกิจกรรมแบบนี้ทุกวันเพื่อให้มีความสะอาดในเดินของเฮียนก็คือห้องเฮียนเนาะพี่น้องกองฝ่ายเข้ามาแล้วสวยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เลยอมาฮอนี่เนาะคลิปนี้ก็ขอโจ๊ะไว้เท่านี้ก่อนเนาะคลิปนี้ขอโจ๊ะไว้เท่านี้ก่อนเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อบ๊ายบาย